สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ตำรวจงงเมื่อหนุ่มยิวไลฟ์สดบอกตอนนี้ทำงานที่บ้าน เปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับหนุ่มยิวนายตำรวจคมเข้ม ที่ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองความสัมพันธ์กันมาสักระยะ ซ้ำยังเจอดราม่าต่างๆ แต่พวกเขาก็ no สน no care ดราม่า อย่างล่าสุดเจอดราม่าอีกระลอกเมื่อหนุ่มยิวไลฟ์สดกับเจนนี่ แล้วมี เอฟ ซี ถามว่าไม่ได้ไปทำงานหรอ ยิวตอบมาว่าเขาทำงานที่บ้านกันอยู่ เจนนี่บอกทำงานที่บ้านคืออะไรให้น้องๆฟังหน่อย ยิวตอบกลับมาว่าคือทำงานที่บ้านแล้วก็ส่งไปที่ทำงาน แล้วก็ผลัดกันเข้าเวรอย่างเงี้ย เจนนี่บอกก็คือไม่ได้เข้าเวรทุกวันเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ยิวก็ตอบมาว่าก็ตำรวจก็ไม่ใช่แบบว่าทำงานทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เขาจะมีเวลาของแต่ละที่ไปไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะจัดการยังไงนะครับ เขาจะมีวันพักวันทำงานกันอยู่ งานนี้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทีเดียว แถมตำรวจหลายสภ.งงเป็นไก่ตาแตกว่าตำรวจทำงานที่บ้านได้ด้วยหรอ